เอา search ในเน็ตฮะ แล้วก็ มีเพื่อนเป็นลูกค้าเก่าเขาก็แนะนำ ก็มันขึ้น alarm ของเครื่องแล้วเข้าศูนย์มาแล้วศูนย์เขาก็บอกว่าตัวแบตไฮบริดมีปัญหา ฮะก็เลยลอง หาข้อมูลทางข้างนอกดูเพราะว่า ในศูนย์ก็ราคาสูงหน่อย นะฮะแล้วก็ รับประกันแค่ปีเดียว <laughs> แต่อันนี้เปลี่ยนในราคาก็ใกล้ๆกันแต่รับประกันสามปีมันก็ดูมีความ น่าจะอุ่นใจมากกว่า ครับผมแล้วก็ส่วนปัญหาอื่นๆก็ แอร์ไม่ค่อยเย็นแค่นั้นนะฮะแล้วก็อัตราเร่งก็อืดๆนิดนึง
รู้สึกเป็นไงอัตราการเร่งเราเราดีขึ้นไหมแบบปื๊บปื๊บขึ้น
ก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วก็แต่แอร์
ครับ ฮะ
<laughs> เพราะเมื่อกี้มาก็แอร์ไม่ค่อยเย็น
อ่านี่นี่แอร์ก็จะแอร์ก็จะฉ่ำขึ้นมาอยู่นะ
ครับ
ฮะ
อ๋อเพราะมันเป็นเป็น อะไรมันมันลิงก์กันเหรอพี่
ใช่ใช่ครับเพราะมันมันจะจะมันใช้มอเตอร์ตัวเนี้ย
ใช้ไฟของ
อ่าไปขับมอเตอร์ใช้แบตเตอรี่ไปขับมอเตอร์ครับผม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นฮะดีขึ้นดีขึ้น อาจจะ ยังไม่เห็นแตกต่างกันมากเพราะว่าส่วนใหญ่พี่สาวเป็นคนขับ นะฮะแต่ก็ดีขึ้นแอร์เออก็ดีขึ้น ดูเบรกเบอร์ก็ดูมั่นใจมากขึ้น ครับผม ดีฮะดีฮะก็พี่ช่างเขาให้ข้อมูลให้ความรู้ได้ดีแล้วก็ทำงานก็ เรียบร้อยดี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะถ้าไปศูนย์แล้ว ศูนย์ก็ดีแต่ก็เขารับประกันแค่ปีเดียวอะ <laughs> ถ้า เอ่อพอพ้น ระยะประกันมันก็อยู่ที่ความเอ่อเราก็จะอยู่กับความเสี่ยงแล้วแต่นี่เขาก็รับประกันให้สามปีมันก็ สบายใจขึ้นมา พอสมควร นะฮะก็เชิญชวน เอ่อผู้ที่ขับไฮบริดนะฮะก็มาลองดู นะครับ